เด็กหญิงทอฝัน1 ปี 8 เดือนค่ะ ทอฝันจะกินหม่ำกล่องนะคะ ตอนนี้กำลังแกะหลอดอยู่ ดูนะคะ ดูนะคะ ทอฝันกำลังแกะดึงออกมา ดึงหลอดแกะพลาสติกออกก่อน ดูนะคะ ทอฝันจะกินหม่ำกล่องให้ดูนะคะ หม่ำกล่องสีทองโฟร์โมสต์ แกะถุงพลาสติกออกได้แล้ว ดึงหลอดนิดหน่อย แล้วก็จะจิ้มแทงลงไปนะคะ แทงลงไปตรงรูปั๊บ ปั๊บไม่ได้ ปั๊บไม่ได้อีกครั้งหนึ่ง เอาที่เดิม เอาอันเดิม เอาทางเดิม เอาแหลมแหลมแทงลงไปนะคะ จึ๊บ แทงตรงๆ ปุ๊บ เขย่าหรือยัง เขย่ากล่อง เขย่า เขย่าก่อนนะคะ เขย่าก่อนนะคะ แล้วพอแล้ว เขย่าพอแล้วนะคะ แทงลงไปนะคะ ตอนนี้จะแทงลงไปแล้ว แทงปุ๊บ แทง ป๊ะ ใกล้จะได้แล้วค่ะ จุ๊บ ได้แล้วนะคะ เสียบลงไปนะคะ เสียบลงไปลึกๆ เสียบลงไปลึกๆ ทีนี้จะกินแล้วนะคะทุกคน ทอฝันจะกินแล้ว กำลังอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ดูดจูบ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 นะคะทุกคน <laughs> ทอฝันกำลังดูดจูบจูบจูบนะคะทุกคน
น่ากิน
จ้า ขยับไปอีก นั่งดีๆ ให้น้องกินนะคะ ทอฝันกินหม่ำกล่องนะคะ ทอฝันก็คนเก่งนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมครับ หม่ำกล่องทองนะคะ โฟร์โมสต์โกลนะคะ ชอบไหมคะ
ชอบอยู่
ชอบอยู่ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อ้ามเลยใช่ไหมคะ จูบจูบจูบเลย จูบจูบจูบเลยนะคะ อร่อยมากเลย ใกล้จะหมดหรือยัง ใกล้จะหมดหรือยังคะ ใกล้แล้ว ดูดเก่งกินเก่งนะทอฝัน งำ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 เลย เอามาเร็วๆ ใกล้จะหมดแล้ว กำลังหิวนะคะ กำลังหิว อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เอาอย่าแลบลิ้นค่ะ อย่าแลบลิ้นค่ะ รีบกิน รีบกินนะคะ มีฟัน มีฟัน อย่าออกมานะคะ มันไม่เก่ง ไม่เอานะคะ ไม่ทำ มีฟันข้างบนสี่ มีฟันข้างล่าง มีฟันข้างล่างสามซี่นะคะ พอแล้ว ไม่ทำออกมา มันไม่เก่งนะคะ No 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 อ่ะ ดูปากที่ทีนี้ดูปาก <laughs> อันแม่พาทำสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาจำจี้มะเขือปอแปะกันจำจี้มะเขือปอแปะ
มุมี่
เอาจำมูมีเมามกมูมน เอานับเลขดีกว่าหนึ่ง
มุมี่
เอาหนึ่งก่อน
นโมเบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นโมเบ
เอาจำมูมีมูมกมูมน แล้วก็คนใจหนานุกกดบ่ ใช่ไหม
นโม
จำมูมีมะเขือเปาะแปะเหรอ เอาจำมูมีมะเขือเปาะแปะอะไรต่อ
ตแปะ
เทาะหน้าแว่น
เว่น
พายเรืออ่อนแอน
เอ็น
เช้าเช้าหนุ่มหนุ่ม
นุ่มนุ่ม
อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด
เว่น
เอาแป้งไหนผัด เอาจกไหนส่อง โอ้ยก็เอ้ยก็ไก่กัน โอ้ยไปแล้วทุกคนกินนมไม่หมดกล่องเลย